ประโยชน์ของ Big Data ภาคธุรกิจและภาครัฐ 1. การเพิ่มศักยภาพด้านการท่องเที่ยวเมืองรอง 2. การวิเคราะห์สื่อสังคมออนไลน์และการพัฒนาเครื่องมือ 3. เครื่องมือประเมินช่วยคัดกรองผู้กระทำผิดที่มีโอกาสย้อนกลับไปทำผิดซ้ำ มีหน่วยงาน 3 หน่วยงาน คือ กรมราชทัณฑ์ กรมคุมประพฤติ กรมพินิจ
4 โครงการวิเคราะห์ข้อมูลค่าเบิกจ่ายสิทธิการรักษาพยาบาลจากรัฐบาล 5. การศึกษาปัจจัยเพื่อทำนายระดับความสามารถของบิดามารดาในการดูแลบุตรตั้งแต่ 0 ถึง 3 ขวบ 6. การเพิ่มศักยภาพด้านการจัดเก็บภาษี
7. วิเคราะห์รูปแบบภูมิอากาศเพื่อการวางแผนของท่าอากาศยาน 8. การจัดทำแพลตฟอร์มการรวบรวมข้อมูลเพื่อวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงในทุกภาคส่วน 9. เขตแนวที่ดินของภาครัฐ One Map เพื่อให้แนวเขตไม่ทับซ้อนกัน ลดปัญหาเรื่องที่ดิน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ